โอเค มาเรามาเริ่มกัน
ฮัลโหล อ่า โอเค
ก็ตอนนี้เราจะมาได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราเริ่มทำ
ชื่อ customer
ไฟล์งานเตรียมสำหรับ AI
for student อ่า เมื่อเปิดมาไฟล์ก็จะเป็นดังนี้สวยงาม
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้แล้ว
ขั้นแรกเราจะมาดูข้อมูลก่อนว่าข้อมูลมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะขอแยกโฟลเดอร์ก่อนก็คือไฟล์
มีอะไรที่แตกต่างบ้างอ่า เพื่อกันต้นฉบับเสียหายเราจะทำการ
เต็มเครื่องเลยโอ้ยหาไม่เจอ
copy แบบแรก อ่า มีสีอยู่นะ
อันนี้ไม่ใช่
อีกแบบหนึ่งสร้างชีตใหม่ คลิกขวา paste เลือก paste special เลือกเป็น value จากนั้นกดโอเค copy แบบนี้เพื่อทำไม เพื่อเราจะล้าง format ทั้งหมด พวกสีเสริงอะไรต่างๆ เพราะว่าเวลาตอนแปลงเป็นไฟล์ เอ อาร์ เอฟ แล้วมันจะมีอักขระพิเศษ จะมีปัญหาตอน
อันนี้คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา
คิด process ต่อไปใน Weka
อ่า สังเกตหรือเปล่าว่ามันจะมี format ที่สวยงาม
ต่อมาเราจะมาดูว่า
มีจัด
แต่ attribute มีอะไรบ้าง
อ่า
ไอ ดีไอ
ฟิลเตอร์อ่า
ดี ไร้ค่าลบทิ้ง
เราจะมาทำให้มันเกลี้ยงโกรนเป็น text file ธรรมดา
โดยเป้าหมายของเราเนี่ย
attribute
จะต้องการ ทำ
purchase bike อ่า เอาไว้ซื้อจักรยาน
ไฟล์นี้ก็คือดูภาพรวมทั้งหมด
ให้มาเป็นไฟล์
ของแต่ละคนว่าเขาจะซื้อจักรยานหรือไม่
.arff
เป้าหมายของเราก็คือ
.arff คืออะไร .arff คือ
เราจะใช้ Neural Network มาทำนาย
ไฟล์ที่เป็นของ attribute relation
ว่าเขาจะซื้อจักรยานหรือเปล่า
ซึ่งเป็นไฟล์ที่ใช้ใน weka โดยเฉพาะ
ต่อมากลับมาที่การดูข้อมูลก่อน ซึ่งเราจะดูข้อมูลยังไง
ไฟล์นี้เนี่ย
อ่า เรามาคลิกเลือกคอลัมน์ที่ต้องการ
เราจะต้องใช้วิธีการถึกถึงได้มา
ไปที่แท็บ Data กด Remove Duplicate กดโอเคแท็บ Data อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Data Remove Duplicate แล้วก็เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ คอลัมน์อันนี้ก็คือ Education กดโอเค จากนั้นมันก็ในคอลัมน์ Education เนี่ยมันจะมีตัวเลือกแค่ห้าตัวเลือกดังนี้นะ ซึ่งถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเห็นภาพรวมทั้งหมดได้แบบนี้ พวกคอลัมน์ที่เป็น category เราก็ลองทำไว้จะได้รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่าจากนั้นเรากลับมาที่ไฟล์ของเราอันเดิมก่อน อ่า ตรงนี้ทำเสร็จแล้วปล่อยมันไป มาดูที่ชีตใหม่ที่เรา copy แบบแห้งๆไว้ไม่มี format สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะลบ attribute ที่มันจำเป็น อย่างแรกคือ attribute ไอ ดี ไอ ดี มันไม่มีค่า มันไม่มี weight ไม่สามารถนำมาคิดได้ เพราะถ้าคิดแล้วมันจะทำให้เกิด error เพราะ weight ผิดพลาด เราก็จะลบทิ้ง จากนั้นดูข้อข้อความในแต่ละ field ถ้าไหนมีช่องว่าง ลบมันทิ้ง ถ้าไหนมีเยอะ ทำการ replace มัน ที่ทำการลบช่องว่างทุกจุดเพราะ เราไม่รู้ว่า Weka มันจะอ่านช่องว่างเป็นอะไร กันไว้ดีกว่าแก้ อ่า เราก็กด replace all อ่า มันก็ replace มาแล้ว จากนั้นเราทำไปเรื่อยๆ ทุกจุดของไฟล์ ทุกคำของไฟล์ โดยดูจาก การที่เราแจกแจงไว้ตรงนี้เทียบว่าอันไหนคำไหนเว้นวรรคบ้างไม่เว้นวรรค ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเก็บไว้อยู่ตรงนี้ เบอร์สองสอง อ่า อันนี้คือไฟล์ที่เสร็จแล้ว ไม่มีช่องว่าง ต่อมาจากข้อมูลตรงนี้ อ่า ในเมื่อเราเรียน AI มาใช่ป่ะ เวลาเรา train เราจะแบ่งข้อมูลเป็นสองชุดสำหรับ Supervise ก็คือ เจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ คือส่วนแรกส่วนอะไร กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มของ train เรียนรู้ เอาข้อมูลไปสร้างโมเดล กลุ่มที่สอง กลุ่มของการทดสอบ ซึ่งจะมีสองไฟล์ย่อย เอาไฟล์แรกลืมไปชื่ออะไร ไฟล์แรกตั้งชื่อไปเลยว่า customer id train เดี๋ยวพิมพ์ดีกว่า ชื่อ อ่า ไฟล์แรกนะ เอาไว้สำหรับ train เพื่อเอาข้อมูลมาสร้างโมเดล ไฟล์ที่สอง ชื่อไฟล์ test เอาไว้สำหรับทดสอบปรับปรุงโมเดลของเราให้ดียิ่งขึ้น ไฟล์ที่สาม ชื่อ deploy อันนี้คือไฟล์ที่เราจะได้ในห้องสอบ ถ้าโจทย์ไม่เปลี่ยน เราจะต้องมาวิเคราะห์ไฟล์นี้ว่ามันถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงใช้แบบนี้ โมเดลเรามันดียังไง อ่า สัดส่วนอันนี้ก็คือเป็น ไอ้ อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ไปคิดเลขเอาเองนะตรงนี้ เมื่อเราแบ่งไฟล์ทั้งสามได้เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า ในกรณีนี้เราแบ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาที่ไฟล์ทั้งสาม ตรงนี้เราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เราจะแบ่งข้อมูลทั้งหมดมา อันแรกก็จะมีข้อมูลประมาณ หกร้อย record อันที่สองก็จะประมาณ สองร้อย อันที่สามประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า เมื่อเราแบ่งข้อมูลตามนี้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะแปลงไฟล์ข้อมูลเหล่านี้ สามไฟล์นี้เป็น .arff เพื่อที่จะใช้กับ weka ได้ง่ายขึ้น อ่าฮะ ซึ่งเราจะต้องทำการเปิด weka ขึ้นมาก่อน W E K A Enter กระตุก กระตุก อ่า มาที่แท็บ Explorer เราจะมาที่แท็บ Preprocess เลือกไฟล์ข้อมูลของเรานะ มันอยู่ไหนอะ มันอยู่โฟลเดอร์ temp อ่า เลือกเป็น .csv เลือกเป็นแรก customer for student train ตรงนี้ อ่า เป็นข้อมูลของ weka ง่าย จำไว้ว่า attribute จะมี สิบสอง ตัว แต่ attribute เรากดมาจะมี สอง ค่า มันจะนับค่าแจกแจงสถิติ อ่า เราไม่ต้องสนใจ แค่รู้ว่ามี หกร้อยห้าสิบ attribute สิบสอง ตัว เราจะมาแปลงโดยใช้ตัวช่วยของมัน อ่า กดอะไรก็ได้มั่วๆ เลือกเป็น tree ก็ได้ เจ สี่สิบแปด เลือกเป็น use training set จากนั้นกด start เรากำลังหลอกมันเพื่อให้มันช่วยในการสร้าง ดอไฟล์ .arff ถ้าทำแบบถึกๆมันจะยากกว่านี้ copy paste นี่คือถึกสุดๆ อ่า จากนั้นเราก็มาคลิกขวาที่โมเดลที่ได้ Visualize Classify Error จากนั้นเราทำการเซฟโมเดลที่ได้ อ่า เซฟไว้ในโฟลเดอร์เมื่อกี้ มันชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยว copy ก่อน อ่า ชื่อ customer for train ar แล้วก็ save อ่า ถ้าเราอยากดูว่าไฟล์นี้เมื่อกี้มันมีกี่ attribute อ่า ง่ายๆเลย open อีกรอบ เปลี่ยนตำแหน่งไปที่เราเซฟเมื่อกี้ อ่า เลือก dot ใหม่เป็น arff อ่า สังเกตหรือเปล่าเมื่อกี้ไฟล์เมื่อกี้มันมีแค่ สิบสอง attribute อันนี้มี สิบสาม แล้วมากำจัดส่วนเกินออกไป ส่วนเกินก็จะเป็นตัวนี้ predict เบอร์ที่ สิบสอง เราจะลบมันออกไปยังไง อันนี้ใช้วิธีถึก มาต่อกัน วิธีของเราก็คือ เราจะทำการเปิดไฟล์เทียบ เดี๋ยวใช้ Notepad พัดๆนะ เราจะมาเปิดไฟล์ใหม่ อ่า ไฟล์นี้คือไฟล์ .arff ของเรา อ่า จากนั้นเราจะมาเปิดเพื่อ compare เปรียบเทียบกับอีกไฟล์หนึ่งก็คือเป็นไฟล์ของ ซี เอส วี เอาไฟล์อันเดียวกันนะ train เหมือนกัน อ่า จากนั้นเราจะทำการลบส่วนที่เกิน ก็คือบรรทัดที่ สิบสี่ attribute predict purchase byte ลบออกไป ตูม อ่า จากนั้นกด save จากนั้น ตรงส่วนใต้ data ตรงนี้ทั้งหมด ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เรารู้ว่าเรา ไอตัวที่เกินอ่ะ คือตัวหลังสุด อ่ะ มี yes yes ซ้ำกันสองครั้งใช่ป่ะ แต่เราไล่ลบไม่หมดก็คือลบทั้งหมดเลย แล้วเราจะเอาไฟล์ของ ซี เอส วี ที่มันทำไว้ให้ บรรทัดแรกของ ซี เอส วี ก็คือชื่อ attribute ทั้งหมด อย่าไปก๊อปมา ก๊อปตั้งแต่บรรทัดที่สองจนถึงบรรทัดสุดท้าย อ่า คลิกขวา อ่า copy control C control V อ่า โอเค ไฟล์เราเสร็จแล้ว อันนี้คือไฟล์ arff ที่สมบูรณ์ อ่า จากนั้นเรากด save อ่า ปิดอันนี้ไปกันสับสน ต่อมาเราจะทำอีกไฟล์หนึ่งเป็นตัวอย่าง ไฟล์ที่สอง ไฟล์ที่สองชื่อว่าไฟล์ test อ่ะเราก็ทำเหมือนเดิม เข้า Weka ไปล่อมันก่อน Open Desktop อยู่ไหนวะ Temp เบอร์สาม เลือกเป็นไฟล์ .csv test อ่าจำว่าที่มีสอง attribute เหมือนเดิมนะ จากนั้นก็มาอันนี้มั่วๆเลยก็ได้ ศูนย์ อาร์ ก็ได้ start คลิกขวา visualize classify error save อ่าเก็บไว้ที่เดิมจะได้ไม่หลง อ่าชื่อไฟล์ชื่อไฟล์ อันนี้ก็คือ customer for I T D test นะครับ กด save อ่าจากนั้นเราก็กลับมาที่พระเอกของเราคือโปรแกรม Text Editor เช่น Notepad พัดๆนะ อันนี้ของเก่าอ่ะเราก็มาเปิดอีกอันหนึ่ง เปิดไฟล์เมื่อกี้ไฟล์ test อ่ามันเกินออกมา จากนั้นเราจะมาก๊อปอีกไฟล์หนึ่งครับ เอาไฟล์ชื่อเดียวกันนะ อย่าเอาคนละชื่อ ไฟล์ test อีกตัวหนึ่ง ทำแบบเดิม ลบบรรทัดที่ สิบสี่ มันเกินมาก็ลบทิ้ง ลบ Data ทั้งหมดตั้งแต่บรรทัดที่ สิบเจ็ด จนถึงบรรทัดสุดท้าย อ่าก๊อปอีกไฟล์หนึ่งของ ซี เอส วี บรรทัดที่ สอง จนถึงบรรทัดสุดท้าย เฮ้ย copy ลืม อ่าก๊อปเสร็จแล้วเราก็ save สองไฟล์นี้ อ่าขอปิดไปก่อนนะ ต่อมาเราจะมาทำจริงๆกันแล้ว เราจะมาใช้ Weka ในการทำ Neural Network Weka มา Explorer อ่า Open File เหมือนเดิมเหมือนเดิมทำประจำ มาเปิดอันเดิมเลยก็คือไฟล์ train เราต้องเอาข้อมูล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้อัลกอริทึมอันเนี้ยมาเรียน เรียนเพื่อให้เกิดโมเดลขึ้นมา Data สร้างโมเดล อ่าฮะ Open ข้อมูล หกร้อยห้าสิบ สิบสอง จากนั้นมาที่แท็บ Classify เลือกเป็นฟังก์ชัน Multilayer Perception ตรงนี้เราตั้งค่าได้ อ่า ตั้งเป็น จี ยู ไอ เป็น True เพื่อให้มันแสดงภาพ Neural Network ที่มันสร้างได้ Hidden Layer Learning Rate Momentum อันนี้เป็นค่าเรากำหนดเอง ปรับได้ตามใจชอบ ปรับได้ตามความเหมาะสม ต่อมากดโอเค อันนี้ใช้ค่า default ไปก่อน จากนั้นเราเลือกเป็น use training set ถามว่าใช้แบบนี้ได้หรือเปล่า แบบ cross validation ใช้ได้ แต่มันนาน เครื่องมันเก่าด้วย อ่ะ ต่อมา ตรงนี้เอาไว้เลือกอะไร เลือก attribute ที่เราต้องการประเมินหรือทำนาย ซึ่ง attribute นี้ก็คือ attribute อันหลังสุดคือ purchase price คือบอกว่าเราจะซื้อจักรยานหรือเปล่า จากนั้นไม่มีอะไรละ กด start ตูม อ่ะ กด start เสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็สร้างโมเดลขึ้นมาให้ เครื่องกระตุกนะเนี่ย มันเป็นอะไรรกๆ ช่างมัน มันก็สวยงามนะ ต่อมาเราจะมาทำการปรับค่า weight ปรับค่า weight ยังไง ปรับค่า weight โดยการใช้ อันนี้น่าเป็นอัลกอริทึมของ back propagation อ่า เราจะปรับค่า weight โดยการวนรอบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วมันก็จูนค่า weight สังเกตว่ามีค่า learning rate ศูนย์จุดสาม อยู่ epoch ห้าร้อย เราจะทำการกด start ให้มันทำค่าอันนี้ให้เสร็จ สังเกต error ถ้า error ยิ่งน้อยยิ่งดี อันนี้รอบแรก อ่ะ เราก็ทำตามนี้ไปก่อน กด start train ทำเสร็จปุ๊บ อ่ะ เราเป็นคนพอดี accept เลย อันนี้ อ่ะ เป็นตัวโมเดลของเราเทียบกับข้อมูลที่เรา train มันบอกถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเชื่อ เราต้องมีข้อมูลชุดหนึ่งมาทดสอบ อ่า ซึ่งเป็นข้อมูลของ test เราจะปรับมาที่ตัวที่สองก็คือ supply test set กด set open file แล้วก็ไปเลือกของเราอ่ะ มันอยู่ไหนวะ อยู่เบอร์นี้ เบอร์สี่ อันนี้ส่วนของ test อ่า แล้วกดโค้ด จากนั้นมันมีคำสั่งหนึ่ง คลิกขวาที่โมเดล เลือก re-evaluate ก็คือประเมินโมเดลจากชุดข้อมูลที่เราเอามา test ในปัจจุบันนี้ ก็คือไฟล์ชื่ออะไรไม่รู้ยาวๆต่อท้ายด้วย test ประเมินเสร็จปุ๊บ อ้าว มัน error อันนี้ error ไม่ต้องตกใจ สิ่งที่เราให้คอมมันสร้างไฟล์ .arff ขึ้นมา คอมพิวเตอร์มันทำตามสัญชาตญาณของมัน เราคุมไม่ได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน เราต้องมาเช็คที่ไฟล์ .arff ก่อน อ่ากลับมาอีกรอบ โอเคไปก่อน error ตรงนี้เราจะมาแก้โดยดูไฟล์ .arff เมื่อกี้นะ สองไฟล์ อ่า ก็คือไฟล์ของ customer train กับ customer test อันนี้เดี๋ยวจะใช้ตัว plugin ชื่อ compare จะได้ช่วย โปรแกรมจะค้างไหมเนี่ย รอคอมน้อยสู้ต่อไป อ่า เราจะสังเกตแค่เฉพาะส่วนของ attribute บรรทัดที่ สาม ถึง สิบสี่ อีกไฟล์นึงก็ สาม สิบสี่ เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูบรรทัดนี้เลย บรรทัดที่ สิบเอ็ด commute distance มันเริ่มที่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง อ่ะ มาดูอีกด้านหนึ่ง มันเริ่มจาก สิบ เห็นป่ะ มันเรียงมั่ว คอมมันเรียงมั่ว เราก็ต้องมาจัดการให้มัน จัดการยังไง copy Ctrl C copy จากไฟล์ต้นฉบับไปแปะที่ไฟล์ test อ่า paste ทำให้เหมือนกัน จากนั้นกด save อ่า ปิดโปรแกรม แล้วเราก็มาเซตใหม่ อ่า open file แล้วก็เลือก test จากนั้นลองทำอีกรอบหนึ่ง คลิกขวาที่โมเดล เลือก Reevaluate Model on Current Test Set อ่าตรงนี้ผลการประเมินโมเดลใหม่ ข้อมูลใหม่ มันถูกกี่เปอร์เซ็นต์ ถูกเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เรายอมรับได้หรือเปล่า อ่า ถ้ายอมรับได้ เราคลิกขวา save model เอาไปใช้สอบได้เลย ถ้าเรายอมรับไม่ได้ ทำยังไง เริ่มใหม่ เรากลับมานับหนึ่งใหม่ อ่า เราก็มาโหลดข้อมูลของ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาก่อน Classify เรามาปรับจูนตรงนี้ ปรับเลข Hidden Layer Learning Rate จากนั้นเปลี่ยนเป็น Training Set อีกรอบหนึ่ง ปรับเหมือนเดิม อ่ะ กด Start จำนวนรอบ รอบอาจจะน้อยไปก็ได้ อ่ะ เราปรับเป็น หนึ่งพัน รอบ สมมุตินะ เลขเราไม่บอกชัวร์ๆ จากนั้นให้มันเลิร์นต่อไป อ่ะ Start รอบยิ่งเยอะมันยิ่งเรียนรู้ได้ดีขึ้น เข้าเวทได้ดีขึ้น โอ้ เครื่องร้อนละ พัดลมไหม้อ่า เห็นเสร็จปุ๊บ อ่ะ เรากด accept เลย โอเค ตอนนี้เขาประเมินตัวมันเองอ่ะ ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราข้อมูลมาเทียบบ้าง อันนี้โมเดลที่หนึ่ง โมเดลที่สอง กด Supply Test Set Set Open File Test อ่ะ โค้ด จากนั้นเราก็มา evaluate ครั้งหนึ่ง คลิกขวา Evaluate Model on Current Test Set อ่า สังเกตหรือเปล่าว่าเราทำ epoch เพิ่มขึ้น จากอันเมื่อกี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ หกสิบเอ็ดจุดหก อ่า เราต้องทำเลขเนี้ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ ถ้าเราพอใจแล้ว เราสามารถซ้อมที่บ้านได้ อ่า เราจำข้อมูลชุดสุดท้ายได้หรือเปล่า ชุดที่สาม ชุดที่สาม มันจะอยู่ไหนวะ ชุดไฟล์ที่เราแบ่งไว้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ record ไว้ test ในข้อสอบ อันนี้ไม่รู้ว่าของอาจารย์จะมีกี่ record เราก็จะมาลอง test ได้จากไฟล์นี้ ทำไฟล์นี้ให้ได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุด แล้วก็บอกว่าที่มาของสามไฟล์มาจากไหน ทำไมเราถึงเลือกโมเดลนี้ และทำไมมันถึงถูกต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคำตอบที่เราต้องไปเขียนเอง คิดเอง ก็จบดีกว่า Stop.